ลมแรงมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ บันทึกประจำวันวันนี้นะครับ ผมพามาสวนมาฟาร์มนะครับ จะเรียกว่าฟาร์มก็ได้ จะเรียกว่าสวนก็ได้นะครับผม คือที่นี่ก็มีตั้งแต่ต้นพยุงต้นหม่อนนะครับ ต้น มะม่วง มะพร้าว พวกสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น หนูไก่ แล้วก็ทำเห็ดด้วยนะครับผม เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับผม อยู่ขอนแก่นนะ ถ้าใครอยู่ขอนแก่นอยากจะอุดหนุนก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับผมที่ฟาร์ม อนาคตเนี่ยว่าจะเลี้ยงไส้เดือนนะครับผม เลี้ยงไส้เดือน เอ เอฟ เอาไว้ทำปุ๋ยนะครับ คือเมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงนะครับ เคยเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เลิกไปนะครับ เคยเลี้ยงนกกระทาไข่ก็เลิกไปนะครับ ค่าอาหารแพงนะครับ วันนี้ เป็นวันที่สองที่ฝนกำลังจะตกนะครับผมที่บ้านฝางนะ อำเภอบ้านฝาง ตำบลบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ซึ่งห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ สิบ สิบห้ากิโลประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะตกนะครับผม เมื่อก่อนน่ะ เมื่อเดือนเดือนที่แล้วเนี่ยต้นหม่อนผมตายไปหลายต้น เพราะว่า ฝนมันมันแรงอ่ะ มันไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้ลมแรงมาก นี่เป็นบรรยากาศทุ่งนาเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่าลมมันแรงมาก อันนี้เป็นไมค์นะครับผม ไมค์ในตัวของมือถือเลย ลมแรงมาก ฝนมาแล้วครับ กระปิดกระปอย นี่ต้นพยุง ต้นพยุงผม ด้านหลังนะครับ ปลูกมาสองปีแล้วครับผม ต้นก็โตสูง พอสมควรนะครับ ก็หวังว่าอีกสักสี่ห้าปีมันจะ สูงกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดู เริ่มเป็นป่าแล้วนะฮะ อันนี้ สวนพยุง ฝนเริ่มมาแล้ว ครึ้มมาแล้ว ฝั่งนี้ตายไปเยอะมากเลย ประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ปลูกไว้ตายไป ส่วนต้นด้านนี้ก็ตายไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่า ซื้อเอ้ยไปเอาพันธุ์มา ใส่นะ มาปลูกทดแทนเรียบร้อยแล้ว ก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ โตมากโตน้อยแล้วแต่สภาพ ปลูกก่อนปลูกหลังนะครับผม รกนิดหนึ่ง ไม่ได้ตัดหญ้า เพราะว่าปล่อยให้ต้นพยุงมันคุมนะครับ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วด้านหลังน่ะ โตวันโตคืนนะลูก มาแล้วครับ รอตั้งนานแล้วกว่าจะมาฝน แต่ก็ยังดีที่มาครับ บรรยากาศ ท้องนา จะบอกให้นะครับทุกคนน้ำตอนขุดตอนแรก บ่อตรงนี้นะ น้ำที่มันผุดขึ้นมาจากใต้ข้างใต้อะมันออกจากกร่อยๆนิดนึงเกือบจะเค็ม รดต้นไม้ไม่ได้นะครับต้องรอให้น้ำฝนมาเจือจางซึ่งมันเป็นอุปสรรคมากในการทำเกษตรนะครับในการที่ทำแล้วมันไม่มีน้ำให้ใช้เนี่ยซึ่งตอนนี้มีแล้วนะครับผมขุด ลึกๆไว้เลยแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลๆๆลงมาเจือจางตอนนี้ก็ใช้ได้ครับสามารถเอาไปรดต้นไม้รดอะไรได้ ทำเกษตรมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับผมมันต้องใช้ทั้งเวลาความอดทน และก็ทั้ง ความรู้ผสมผสานกันเข้าไปนะครับผมเพราะว่า ถ้าสักแต่ทำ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 เนี่ยมันก็ไม่ได้มันต้องการการเอาใจใส่มากเลยนะครับอาจจะมากกว่าอย่างอื่นเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าเกษตรเนี่ยมันต้องเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับเข้าใจเรื่องปุ๋ยเรื่องดินเรื่องน้ำ บางทีนะเมื่อก่อนผมอยากทำเกษตรพอเพียงเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตโอ้ยชอบอยากทำมากแต่พอลองทำเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นก็คือว่าพื้นที่ของเรานะครับภูมิอากาศในที่ที่เราอยู่มันไม่เหมือนกับในที่ที่เขาทำในทีวีนะ ที่เขาถ่ายในทีวีเนี่ยเขาอาจจะบอกเราไม่หมดแต่ว่าภูมิอากาศของเขากับของเรามันก็ต่างกันพอมาทำเสร็จปุ๊บผลที่ออกมามันก็ย่อมต่างกันเป็นธรรมดา ซึ่งก็ผิดหวังในหลายอย่างที่ทำไปนะครับผมแต่ก็ ไม่ได้ไม่คิดที่จะล้มเลิกหรอกเพราะว่าเกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นแหล่งอาหารของเรานะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างช่วงโควิดมาเนี่ยอย่างน้อยผมก็มีไก่กินนะผมก็มีเห็ดผมก็มีปลา ที่สามารถจับกินได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแบบเดือดร้อนอะไรมากมายถ้าเกิดว่าวิกฤตถึงขนาดว่ามันไม่มีอาหารกินจริงๆนะก็ยังมีของพวกนี้ที่กินอยู่เพราะฉะนั้น เกษตรยังไงก็ ผมว่ามันก็คุ้มนะถ้าเทียบกับระยะยาวเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันก็มียังมีต้นไม้พวกนี้ขึ้นมาอยู่เราสามารถทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ ที่นี่ ที่บ้านฝางเนี่ยนะครับ พื้นที่ของผมเนี่ยมันเค็มบอกไว้ก่อนเลยมันเค็ม ดินเนี่ยมันเป็นแทบจะว่าเป็นเป็นกรดเลยก็ได้ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น เราเสียเวลาปรับดินอยู่สองปีนะครับ เราเอา ไดโนไมต์ อะไรวะใช่ไหมไดโนไมต์ไหมน่าจะใช่นะครับที่เขาปรับดินนะครับปอเทืองแล้วก็ ปลูกหญ้า ปลูกอะไรปลูกหญ้าแฝกปลูกอะไรพวกนี้นะครับให้มันปรับปรุงดิน กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ไม่งั้นก็ปลูก อะไรก็ไม่ขึ้น มันก็จะเป็นแบบ ปลูกขึ้นมาระดับหนึ่งก็ เหี่ยวแห้งตายแคระอย่างเงี้ยนะครับผม ปลูกผักบุ้งผักคะน้าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับขึ้นมานิดเดียวแล้วก็แคระแล้วก็แห้งตายไปเป็นอย่างนั้นเกือบจะ ทุกชนิดเลยเท่าที่ลองดูนะครับผักพวกอะไรพวกนี้ เคยปลูกพริกด้วยนะ ปลูกก็ไม่ขึ้นอีกอยู่ดีนะฮะ ขึ้นอย่างเดียวครับตะไคร้กับข่านี่ขึ้นแต่ว่าพวกพริกพวกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยขึ้น มันเป็นดินที่แบบปลูกอะไรก็ยากนะครับ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะทำเกษตรแล้วมันประสบผลสำเร็จ อันนี้คือตายเนี่ยต้นหม่อนผม ตายเพราะว่าช่วงขาดน้ำมาก ก็มีหลายต้นที่เกือบตายแล้วก็ฟื้นนะครับ ในช่วงที่ขาดน้ำ โอ้ เนี่ยแห้ง แห้งตาย อันนี้ไม่ตาย แต่มันก็แห้งนะครับ เมล็ดแห้งลูกแห้ง ต้นนี้ก็เกือบตายนะครับ ดีที่แบบ มีฝนมาก่อนนะ ไม่งั้นก็ตายเนี่ย เห็นไหม สลัดใบทิ้งหมดเลย ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับ สำหรับใครที่อยากจะเกษียณกับเกษตรกรนะฮะ หนึ่งเลยก็ต้องมีเงินก้อน สำหรับเอาไว้ ฉุกเฉินนะครับ สองเลยก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยนะครับ ในการทำเกษตรว่ามันจะไม่สำเร็จอย่างที่คนอื่นเขาทำหรืออาจจะสำเร็จมากกว่าคนอื่นที่เขาทำก็ได้ มีหลายกรณีที่เป็นไปได้ และก็อาจจะเหนื่อยกว่าปกติ เหนื่อยกว่างานปกติงานประจำ บางคนบอกว่าเบื่อในเมืองเบื่องานประจำอยากจะมาทำเกษตรเป็นอาชีพเสริมก็ทำได้นะครับ แต่ต้องดูพื้นที่ด้วย ต้องดูกำลังทรัพย์ด้วย ต้องดูแรงตัวเองด้วยนะครับ ต้องดูตลาดด้วยหลายอย่างประกอบเข้ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะทำปุ๊บก็มาทำเลย และคิดอยากจะให้มันสำเร็จเลย เป็นไปไม่ได้ครับ เราต้องมีหลายอย่างที่ต้องดู เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ฝนตกแล้ว แต่ถ้าตกตกฝนตกมาอย่างนี้เนี่ย ที่ดินตรงนี้ น้ำก็จะท่วม พอน้ำท่วมปุ๊บ แดดออกมาน้ำก็จะลดลดก็จะลดไปเลยนะครับผม มันจะไม่ค่อยเก็บน้ำอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มปล่อยให้หญ้าขึ้นหญ้าอะไร เริ่มให้มันมีอะไร เศษหญ้า เวลาเราไถกบมันก็เริ่มอยู่บ้างนะครับ อยู่บ้าง ก็จะมีแต่ต้นพยุงนี่แหละที่ขึ้นดีนะครับผม อย่างอื่นที่ลองปลูกมาเป็นสิบยี่สิบชนิดก็ไม่ค่อยมีอะไรขึ้นเท่าไหร่ ก็ต้อง อดทน ค่อยๆปรับปรุงกันไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ตั้งแต่นี้จนถึงอีกสิบยี่สิบปีเนี่ยมันคงได้ล่ะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งที่มันต้องสำเร็จนะครับ ฝนมาแล้วครับ แรงมากเลยตอนนี้ หลายอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเสมอไปนะครับผม แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมได้นะ จากการการทำเกษตรก็คือ ความอดทนนะครับ การรู้ระยะเวลาในการทำงาน ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้น และมันก็มีเวลาของมันที่จะประสบความสำเร็จนะครับ มันจะไม่ให้ความสำเร็จแบบปุ๊บปั๊บอย่างที่เราคิดแน่นอน Hey Jonathan Hey hi เอ่อสวัสดีครับ
ครับ
Good boy กดไลค์ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ ต้องหาเวลามาตัดนะ ต้องหาเวลามาทำ พวกนี้ต้องใส่ใจมันนิดนึง ไม่ค่อยได้มีเวลาออกมาเลยนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับผมตอนนี้ ตกแป๊บเดียวเอง ตกไม่แรงด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูเห็ดนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐาน ที่ปลูกไว้ ช่วงโควิดมาช่วงหนึ่งผมไม่ได้ให้น้ำมันประมาณ เกือบจะสองเดือนนะครับ ก็ปล่อยให้มันแห้งไปนะ ดอกมันออกมาก็ไม่ได้เก็บ เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงไปตลาดนะครับ ผมไม่อยากเจอคนเยอะๆ ทีนี้ พอมันเริ่มคลายแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มที่จะ ให้น้ำมันอีกที แล้วก็ระเบิดหน้ามันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับว่าทำยังไง ตอนนี้มันเริ่มออกมาแล้วนะครับ โอ้โห น้ำเลอะนิดนึงนะ โอเค มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะมืดนิดนึง แต่เอาเป็นว่ารู้แล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้คือโรงเห็ดนะ ตอนนี้กำลังให้เขาระเบิดหน้าอยู่นะ ก็เริ่มออกมาเนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ เริ่มออกมาแล้ว เนี่ย เริ่ม เป็นหน่อเล็กๆออกมาแล้วนะครับ ซึ่งข้อ ข้อดีของมันก็คือมันได้เยอะ ข้อเสียของมันก็คือดอกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ในการระเบิดหน้านะครับ แต่ก็ ช่วยไม่ได้นะฮะ เราต้องระเบิดแล้วก็เอาไอ้ก้อน เอาไอ้ น้ำที่มันขังเอาอะไรออกมาให้หมดนะครับ ที่มัน เสียก้อนที่มันเสียเราก็เจาะออก เนี่ยนะฮะ เหลือด้านนี้ยังไม่ได้ทำนะ เสร็จไปแล้วด้านหนึ่ง ใช่ครับ
See, you washing your feet, and then you can put on your shoes.
โอเคครับผม กลับบ้านละ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าวันหน้าครับผม กดติดตามช่องให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับการทำเกษตรนี้ซึ่งผมชอบมาก อนาคตเนี่ยผมก็คิดว่าจะออกมาทำเกษตรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ารอให้แบบมันมีรายได้คงที่มากกว่านี้ก่อนนะครับ ให้สามารถเกษียณได้ก่อน ถึงจะออกมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับผม ไป เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ปิดคลิปให้พ่อหน่อยลูก บ๊ายบาย โอเค